นั่ง สวัสดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี แถบแพงสุขุสุขน มา โอ้โห ได้ข่าวว่ามีงานกินพี่น้องเอ้ยก็เลยพากันมา มืดก็มา จั่ว ค่อยมารับเจ้า
มารับเจ้ากลับบ้านนะสบายดีเด้อพี่น้อง
มารับเจ้ากลับบ้าน ไป บ่บ่งามมาใหม่
สบายดีป่าลุง
คือมืดจ้ะ อาบน้ำแล้วลูก ฮะ โอ้บ่เมื่อติ กินยังอะนะ <coughs> หึ เอาบ่เมื่อบ่ไปโรงเรียนเต็มอื่น
เอาไปโรงเรียนมาลูก
น้องได้จ้ะ
ลาไปโรงเรียนลูกฮะอื่นอื่นจะไปบ่ อื่นแล้วก็ไปให้ลูกเอ้ย
อืม มันถูกบอผู้เรียบ้าง
บอกแล้วสบายดีพี่น้อง เพิ่งไปผู้เดียวเต้
โทรศัพท์ ภาพขี้หลายดิ มายัง
อ้าวผู้ใดไปใช้เบิดแล้วบัดนี้ บ่ลอย
อ่านเถอะดู
ใช้ไปใช้เบิดแล้วเนี่ย
ป้าจะก็ได้ยินแต่เสียง สวัสดีพี่น้อง
คือบ่มีผู้ใดล่ะบัดที่นี้พี่น้อง ไผไปทางใดเบิด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลงเฮือนถูกเวลาแล้วบอก
คือบ่มีผู้ใดครับ
หลังบ้านครับเชิญ
หลังบ้าน พากันเฮ็ดหยังเด้เนาะ
เป็ดสี่ตัวครับ
เป็ด สาธุ
แกงอะไรห้อยนะเฮ้ย
เอ้าสิแกงไว้เบิ่งว่าจะได้เขาเบื่อเนาะ
ต่อยแต่นะ
เขาต่อยแล้ว กินเลยจะแกงแล้วบอล
โอ้ยกินแล้วมันก็เสียนี้แล้ว ปลาชิมาแกงอยู่นี่
เหยียบบ่ได้เลือดกุ้งมือแจงมันพืชจริง
ไป
โอเค
กุ้งบ่เนี่ยนะ สิแกะบ่ ไม่สิย่าง
เกียร์พัดนะ
แล้วเนี่ยมันยากอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โห
เบิ่งพี่น้องเอ้ยสิไปซอยเพิ่นถอนขนเป็ดทางหลังซะก่อน มืดตึ๊ดตื้อเลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ ทำอะไรคะ
อยู่ในห้องน้ำ
ฮะไผอยู่ห้องน้ำ <laughs> การอ้วน
ปาโต
ยาวกว่า
โอ้บ่ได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 ้นั่นนี่
จักโตทางเบิดนะ
นี่ทำให้เสร็จไวๆถ้าเนี้ยอันนี้ก็เสร็จก่อน
ฮะ
ตัวเก่าเนี่ยแรงเห็นไหมเนี่ย
จักโตเฮ้ย
สี่ตัวสี่ตัว
ลุงถอนก็หมดแล้วเนี่ย
สบายดีพี่น้อง
ทำไมลุงถอนก็หมดแล้วเนี่ย
ครับผม
นี่โอ้ยผมกับถอน
ตะกี้ว่าสิมาสองทุ่ม
มากัน
สองทุ่มก็
หรือหรือว่าทุ่มทุ่มครึ่ง
ไปให้เจ้าทำคนเดียว อืม
ไปกันพี่น้องเอ้ย
โอ้ห่อนโพด
ถอนขนเป็ด
ดูแต่ ดูแต่ตัวแก่สิ
อาบน้ำแล้วมันก็สิได้อาบอยู่แล้วกันอย่างนี้
อาบน้ำแล้วคือกันแล้วลุงก็ได้ พี่นกเด้เรียบร้อย
เอายัง
เอาดีอยู่จ้ะ
กำลังจะอาบ
ครับ
ผม
ดีที่อาบน้ำมันเรียบร้อยแต่งตัวยัง
ว่าสิแกงหอย
มามามาทำสีล้นไม่กับล้นแล้วสีลกกับลกนี่
นี่ช่วยกันได้เสร็จไว
หมอเพิ่นก็
อาบแล้วนะ
คนละโตแล้วนะเป็ดสี่ตัว
คล้ายๆไปอย่างลกก็ได้
มึกเน้นๆพี่น้องเอ้ย
เน้นๆหมึก
กุ้งอีกพอหอยกับสิแกง กุ้งกับสิ เออ งานนี้มีกิน แกงหอยก่อนมาเฮ้ย
หน้าเก่าก็ต้องหน้าเก่าเหมือนเดิม
อืม
สี่โตซ้อนสี่
เพิ่มเติมคืออะไรตัวเก่า
ใช่เพิ่มตัวคือขาวไม่เป็นไรแต่ขาวดำไม่เป็นไรแต่อย่าให้
คนเลย ตัวผู้จักโตเฮ้ย
หน้าตาเปลี่ยน
ครับผม
ผู้สอง
เออใช้คือซ่าที่เด่น
อ้าตัวบักไงนะ
โอ้ตัวนี้นะบริโลกคนจักดีตัวนี้นะ
งาน ของใครเนี่ย
โอ้ยไทย
มันลกบ่ได้เลยตัวนี้มันหยาบ
ไปล่างก่อนเนาะมันก็จังสีหูเนาะลุงเนาะ
ทำไมขี้แบะจังอ่ะ
งั้นงั้นไปล้างซะก่อน น้ำมาล้างจากหน่อยแล้วก็จะสิหูว่า
ใช่
เป็นยังไง
มันยังเพื่อนเพื่อนซีมึงน่ะอยู่บ้านนาการผม
ไป จังเลยอีก
อย่างลิ มันไปเฮ็ดเฮือนให้พ่อมัน
อืม
สี่โตพี่น้องเห็นเมนูยังอันนี้น้องเทน
ไม่รู้เหมือนกันครับผมต้องตามเขาเลย
เป็ดปักกิ่ง
อืม
ยังเป็ดปักกิ่ง
เป็ดต้ม
ทาง ไม่กิ่งแล้วรุ่นเนี้ย
เป็ดเป็ดใต้น้ำ ได้กินอยู่ลุงเป็ดใต้น้ำ
อืม
จักโลทางเบิด
เฮ็ดเป็นอยุดเป็ดใต้น้ำ
ไม่เป็นหรอกเขาเป็นแต่เป็ดเขย่า
ประมาณหกกิโล
เป็ดเขย่าบ่
อืม
เก้าโล
ปลาเก้าโล
ใต้น้ำมัน ตัวเดียวกัน
ฮะ
เก้า
ตัวเดียวกับ กับใต้น้ำอะไรเป็ดเขย่าอะ
เออ
ให้เขย่ามันนวดให้ไปเรื่อยๆ ใต้น้ำมันไวเกิน
จากกับเป็ดต้มน้ำปลา
อืม
เข้มบ่
ก็จะได้กิน
เฮิงบ่เป็ดต้มน้ำปลา
ก็มันจะเปื่อยนะ
เออเพิ่นนะเพิ่นว่าน้ำปลาเขาก็บ่พอเนาะมันหลายผู้
อ๋อ
ต้มจนนั่นแหละจนมันสุกจนมัน
ผมผมอยาก
หนึ่งเอาบ่
ทำงั้นมัน
ผมอยากลองชิมแต่ว่า เป็ดเขย่าพี่นกนี่แหละ
อืมก็ตัวเดียวกับไก่กันนั่นแหละ
ไก่กันเลย
อืม
อ่าแต่
กันไก่
สูตรสูตรตัวเดียวกันแต่ว่า
กันไก่หรือไก่กัน
นั่นแหละ ไอ้ที่ไก่ใต้น้ำเขาน่ะเขาเรียกอะไรนะ
<laughs> นั่นแหละมันคืออะไร ยังลูก
ไม่ได้ไก่ใต้น้ำนะไม่ได้ไก่กันบอกทีนี้
โอ้ยที่นี่เขาบ่เคยเคยทำกินดอก
ตู้อีเนาะ
อ๋อ
บ่มีบ่มีเมนู
มีแต่ต้ม
อ๋อ
บ่มีเมนูนั่น
มีแต่ต้มใส่มดแดง
<laughs>
มีถูกเมนูเลย
ที่นี่เพราะว่าเป็นได้
ปลาหมึก แกงหอย ใส่ข้าวเบื่อแล้วปลาแดกแล้วยังแต่ ผัก
ที่นี่เขาจะเก้าเดือน
ใส่ผักปังพี่น้อง
เก้าเดือนกับสิบแปดมื้อ
อือหือ ผักเน้นๆเลย
มัน
แกงผัก
มันอันนี้มันมีแต่ สามเดือน
แกงไว้ลงวัดมื้ออื่น
โอ้ยเพิ่มมาเหาะสั่นหรือเปล่า
วันพระ
อันแกยังมาสั่งมันบ่ทัน
ท่านก็เดือนเลย
แกงมื้อเช้ามันสิบ่ทันพี่น้องเอ้ยแกงแล้วมื้ออื่นก็อุ่นเอา
ประมาณล้านได้ผมว่าได้แสน
อืม ยังสิใส่อยู่ได้ผักนางเลิศ
ว่าว่าโลละห้า
ผักคุณเลิศ
คือโลละห้าสิบ
อันนั้นป้าเพน ลวกปลาหมึก
ตั้งไว้ตัวละสองโลขันต่ำ
โลละสองโลกับ
กุ้งทันย่างกุ้ง
แปดโลละล้านล้าน
น้ำน้อยบ่ย่าง ตัดภาพมาอีกทีพี่น้อง แกงหอยนั่นแล้วแล้วพู มาย่างกุ้ง ย่างกุ้งต่อ
มัวมาหายเราก่อน อ่าอย่างถอนถอนถอน โอ้ยโมก ขายเองน้อยเว้ย
โอ้ย
ผู้ใดเอ้ยมันเป็นตะกอกเด้อผู้ใดนะ
มาเด้อเฮ้ย ทำการทำงานน้ำอย่ามีแต่กินเลย
นี่เลย นั่นเชี่ยจะกระโปรงมือนะ
ตัดภาพมาอีกทีพี่น้อง <coughs> ต้มเป็ด
ลอยเศร้านะ
เนี่ย
เอายังลูกเอายัง
เอาไปสองเนาะอันนี้
ไปลักมาแบบแซ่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 บ
ลองมา
ฮ่าฮ่าฮ่าเก็บเอา โอ้โห
ก้มตัวไปลักมาแบบ
เจ้าตัวแค่ไหน อีหยังอะไรเนี่ย
ว่ามันจะมาเทขยะให้ทางทางป้านี่มากัดใส่
ลวกมึกอันนี้
โอ้บ่อีนอกไปกู
แบบนี้
คุณบ่ให้อีนอก
เราสิว่างกับดัก
เราจะมาให้มากัดป้าหรอ
แม่มึงหอดป่า
มันก็ต้องเป็นอยู่แล้ว
ไอ้เท่นั่นนี่เท่หวดป้าด้วย เบิ้งเอามือเลยว่าจับอยู่
กระดูกมันกระต้ม
กินกับข้าวอิ่มแล้วหน่อย ต้มเป็ดจ้า
ให้เราที่เออ ก็มีทางไว้
อืม ขออภัยพี่น้อง อิ่มน้ำ
เดือนก็ห้ามบ่แม่เดือนห้า
ต่อไก่นะ ไก่ป่าไก่บ้าน
อ่าหมอผดดงๆเลยพี่น้อง สมมะขาม อืม
ถ่ายคลิปอยู่มาถ่ายนี่แล้ว
อันนี้ไข่มันใส่ถุงยางให้มันแตก
เอาคือเป็นโปรเป็ดแล้วผมมีถ่าย
ผัดผ้ามาอีกที กุ้งย่างแล้วแล้ว
ไม่หายถ่ายเลยนะ
ย่างเป็ดต่อ
หมอหนกมองไม่ชนเราไปยัง
มันจะจวด ให้ให้เมียมาจัดการบ่เฮ้ย
อีแม่
บ่ได้ลูกมันงับ
ปิ้งเป็ดปอดตัวอันนี้สิลาบลงวัดอันนี้นะ
เอากินต้มอยู่กินมาชุกแล้วมา เรียกน้ำต้มมากิน
โอ้ยหงก็ตก
สุกแล้ว โอ้
คือว่าหงบ่ตก
มาย่ำเลยมาย่ำเที่ยง
มันสุกแล้วแต่ว่ามันมันเปื่อยเท่านั้นแหละ
ชุกแล้วทั้งชุกนะ มันยังต้องให้เปื่อย
อืม เป็ดเก้าโล
ใช่ครับ มันเส้นมัน
อืม
ลงนอนไม่ต้องกลับ ลงนอน
ทีมมันก็ไม่ได้ทุบให้เนาะ
เซฟอันนี้คนมัก
ก็ไม่ได้ทุบให้วะสวัสดีครับ
ฮะ
ทีมก็ไม่ได้ทุบให้วะ
อืม เครื่องในปลาโตตีนก็
ทีมก็ไม่ได้ทุบ
แบบเล็บมือนางโลด เซฟเอา
ครับว่า
ตัวใส่เลือดมันเอาเอง
อืมเลือดนะ เอาเลือดลง ถ้าเราแก้ต้นเลยนะ
แม่ลุงกินหน่อยคือว่าเราทามาอันนั้นอยู่
ไวจริงๆเลย เจ้าหน้าที่อันล่าใส่ตำแหน่งอะไรได้นะ
สิเปลี่ยนตำแหน่ง
เปลี่ยนตำแหน่งอะไร
จากแผนกแม่ครัวสิไปเป็นแผนกหยังบัดเนี่ย
แม่นั่ง
แม่นาง <laughs> พี่น้องเอ้ย
อ้าวไอ้ตู้ก็นั่งบ่แม่นเฮ้ย
อื ม อันนี้เพิ่นย่างไว้ลาบเนาะอันนี้เนาะโอ้ยเป็นแต่แซ่บแท้
มามาสิย่างนะสินั่งรับค่าเตาย่างนะ
นี่พี่น้องเอ้ย
รับค่าเตาย่างกับบัดนี้
มันสิย่างไว้ลาบ ลงวัดมื้ออื่นพี่น้องเนาะ
อันนี้คือน่าใส่ผัก
โดย
นั่งรับค่าตาย่างพอดีมันก็ย่างกาเท่านั้นแล้ว
<laughs>
อันนี้ได้ยายนี่นั่งรับดี
ย่าง
ป้าดำเป็นแม่ครัวประจำบ้านพี่น้องเอ้ย
ร้านตาเนี่ยกินประจำเนี่ย
บ่บ่ฮู้จักเลยบ่ฮู้จักแล้วเมื่อกินเฉยดีแล้ว
โดย จะว่าพากันถามเว้ากันหยอกกันอยู่ว่าเออป้าดำเพิ่นไปใช้ดีวะ ไปแท้เฮ็ดกินอยู่เฮือนเฉยบ่ป้า
ของแนวบ่ฮู้เฮ้ย
โอ้บ่ฮู้อีโหนกอีเหนกเลย
อือ บ่ได้ฮู้พี่ช้างตอนสิกินข้าวบัด
ปลาดำเราอะ
อืม
ปลาดำเราแต่งง่ายแต่งผ้าผ้าแรงให้ผัวเราถาม
อ้าววันเกิดผู้นี้บ่เนี่ยสวัสดีครับ น้องการครับสวัสดีครับ
ก้อนย่อผ้าขาวมาบัดแน่เพ่นเสร็จลงไปว่าเอาไก่ขึ้นมาลกคนปิด
เจ้าของวันเกิดพี่น้องอันนี้เจ้าอ้วน โอ้พ่อผมจัดให้อลังการเลยพี่น้องเอ้ย
บอกพอจะแล้ว อ้าวของเสียอีกบาท
บ่ อ้าวพอหายบาทนี้
ไอ้อย่างอย่างเป็นเมื่อก็ได้
ทางนี้ ทางนี้แม่น้องเทนพี่น้องเอ้ย
เพราะวันเกิดแล้วอันเคยลามากินสิ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีปะ
เคยลาไม่กันดื่มสิ
ตั้งแต่มาจากปักซอง
เร็ว
เออเธอ
มีน้ำไม่กินนะฮะมาน้ำบัวน้ำเย็นเด้อ เย็นจอดเร็ว
สายบุญพี่น้องไว้บริยาง
<laughs>
อืม นี่ก็บุญต่ออีก นี่กินมาลงวัดลงว่า
เทนย่างพี่น้องทางนี้เนาะ เป็ดสี่ตัวต้มแน่เนาะแบ่งต้มแน่พี่น้องเอ้ย
ต้มเนี่ยย่างน้
ต้มแน่ย่างน้ำสดน้ำแน่ โอ้คัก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  ไก่ยังบ่ได้คั่วพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
ำเตายังบอกว่า
เตายังบ่ว่างน้ำบ่ฮอดบัดนี้ลกขนบ่ได้เด้อบัดทีนี้ พี่น้องเบิ่งเบิ่งทางนี้ นี่มันนี่โอ้ มันกลืนน้ำลายน้ำเอือกๆแล้ววะฮะ
โอ้ยมีซีมแล้ว
ซีมอีกโอ้โหพี่น้องเอ้ย
ทั้งย่างทั้งซีมอีกเว้ย
นี่เหรอ อย่างทางซีมนั่งวะ
หากระซีม เดี๋ยวเป็นอะไรก็ซีม แซ่บอยู่
แซ่บอยู่วะ อืม
นัวอยู่แล้วมันมามันเพียนมามา
เกิดน้องการพี่น้องเอ้ย มีหมักโป่งอีกโอ้
มันนาขวดอะไรอย่างมันจะซุก
โดย ได้ยังอะนะน้ำเย็น โอ้ลูกคอยสิได้อาบน้ำแล้วเมื่อบานเนี่ย ก่อนเขานอนเนี่ยจะได้อาบน้ำไหมแล้ว
ไปละ
โอ้ แม่ครัวทำอะไร
แม่ครัวยาง ทั้งยางทั้งซีมเลยโอ้โห
โอ้ยยังแล้ว
ใช่ได้บักโป่งงามแท้อันนี้นะ
จ้า
ไปจ้า
จ้าบาลู
จ้าจ้า จ้าจ้าแต่เก่า
บ่อยากขีดใจเย็น
แต่เก่าที่แต่บ่เห็นกล้องเนาะเพิ่นโยกโลด ใหญ่มากเลยเปลี่ยนไปเลยเลย ฮอดบ่ให้พอดาวอุ้มชั่วโมงนี้นะ
มาอย่างบอกกินกี่ข้าว
แต่เก่าโลดที่จะคอยบ่เดมือใส่พี่น้องเอ้ยอุ้มโลดให้อุ้มโลด
เดี๋ยวนี้เด้ยังเถิง
ชั่วโมงนี้ยังเฮิงคอยสิมาใกล้เจ้า
ต้องเปิดไปได้ยังอยากเจ้า
<laughs> ว่าบ่มาใกล้ชั่วโมงนี้นะ
เอาละ มือค่ะ
น้ำแตกเด้อน้ำแตกเด้อ
แกะแล้วนะ
แตกนิดนึงแล้ว พี่น้องเอ้ย ห่อนแท้ห่อนว่า
น่าน่ะ
โอ้ลูกหลานสาวก็ได้เสิร์ฟน้ำกูนะ
คุณค่ะ เดี๋ยวไปเสิร์ฟน้ำ
น้ำห้อนได้
เสิร์ฟน้ำร้อน
เราไปกินน้ำเย็นเรากินน้ำห้อน
ไม่ไหว
เออเพิ่นเป็นไข่อยู่ เพิ่นบอกกินน้ำเย็นเพิ่นว่า โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอาร้อยเท่า
อ่ะเปลี่ยนคิวพี่น้องเอ้ย
พอดีเลย ไปนั่นนะ อ่ะยะลองมึงดู
จ้า
อืม
สวัสดีครับลูกแม่ครับ
สบายดีพี่น้องเออ
สบายดี ต้มเป็ดนะป้านะ
ท่านี้ละกระลาบยาย
แม่น อาทาได้ก็แล้วแต่ลูกตามสบาย
ท่านี้ละกระลาบ
ตามสบายลูก
ค่ะนั่งยากนะพี่น้องไปตาสิใหม่อะไร
อืม
ยายคะนูนั่งนะนูนั่งหมดเลยนูตรงแบบ
อืมต้องได้ไขว้ขาไขว้แหนง
นั่งตาย
น้องมันเขาอุ่น เนาะ เอาไว้จ้ะ
อ่าโถพี่น้องเอ้ย
ไว้เนาะ
สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆสุขุสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องถ้ามักอย่าลืมกดไลค์ถูกใจอย่าลืมกดแชร์พี่น้องเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พอมินี่ขอกล่าวคำว่าสำบายดี